นี่เองเป็นพวกนางดาววันแล้วเหรอฮะเมื่อคืนหมอผ่าแอบหนีไปโดยไม่บอกฉันถ้าฉันไม่ส่งคลิปไปคู่หมอผ่าหมอผ่าก็คงไม่กลับมาหาฉันสินะฉันคิดไว้ไม่มีผิดว่าคนอย่างแกเนี่ยไม่มีของเสกสปูเข้าท้องได้จริง ถ้าคนนี้ออกมาปกป้องกายเห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องแค้งแกบ,บ้านแน่ๆนเพราะแกไม่ได้มีวิชาคมอย่างที่หัวดั้องอ่ะที่ฉันอัดคลิปนี้ไว้เพราะกะว่าจะเอาคลิปเนี้ยมาบีบให้หมอผ่าตามใจฉันข้าไมา่ได้ทิ้งเองนะเว้ยที่ข้าแอบไปเก็บเงียบก็เพราะว่าข้ากลัวโดนชาวบ้านขับไล่อะ่ะโซนเองเนียนะข้าจะแอบมารับทีหลังมาส่งมาถือไหมข้าไม่เฮ้ยฮะจะลบคลิปเดียด๋ยวนี้ไหม พี่เด, like, ดียวมึงจะลบเดี hey. Hey. Oh ๋ยวนี้หรือให้กูแทงมึงจนตายเฮ้ยไอ้เพ้เลือดเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ย พ่อครับเลิกด,ดูดาวไม่ต้องเป็นห่วงนะพ่อผ่าทนายมาช่วยแล้วพวกเราไม่ได้ตั้งใจฆ่าหมอผ่านนะครับผมแค่ป้องกันตัวเฉยๆครับผมอยู่ในเหตุการณ์ครับผมเป็นพยานให้ได้หมอผ่านล้มาโดนมีดในมือดาวเองจ้ะดาไม่ได้แทงหมอผ่านะจา๊ะนังฆ่าตะก่อแกฆ่าหมอผ่าตายไอตัวสวยแสงล่ามาถึงก็แช่งลูกไปน,นะ แค่นี้ดาวก็ขวัญเสียจะแย่อยู่แล้วคุณตำรวจคะจะเป็นเจ้ามันเข้าคุกเลยค่ะมันดวงกาลากินีมันฆ่าคนตายมาหลายคนแล้วนางแซงแกที่มันเป็นแม่ที่เลวจริงๆเลยหรือว่าที่ฉันพูดมันไม่จริงวันที่มันเกิดแม่ฉันก็ถูกฟ้าผ่าตายผ่านไปไม่ถึงเดือนพ่อมันก็ถูกแทงตายแกแกตัวซวยนี่ถ้าเกิดว่าฉันรู้ว่าก่อนหน้านี้นะว่าแกโตมาแล้วเนี่ยจะฆ่าหมอผ่าตายฉันเอาขี้เท้ายัดปักแกตายไป่นานเอาไว้ <ไ>ยุดยุดยุด <ไป S 1> ยุดนี่สถานีตำรวจนะครับอย่ามีเรื่องกันอีดาวันแกมันก็แค่คนป่วยใกล้ตายแล้ววะจะปกป้องหนังดาวมันได้สักกี่วันกันเชียแสงล่าที่ผมพาคุณมาด้วยเนี่ยเพราะว่าคุณเป็นแม่ดาวแต่ถ้ามารวมพูดจาแย่แยแบบนี้คุณกลับไปเลย,<ด>ยผมบอกให้คุณกลับไปไง าวอยากสนใจคำพูดของน้แสงนะแม่เขาอยากจะว่าอยากจะด่าดาวยังไงก็ช่างเขาเถอะจ้ะดาวเลิกใส่ใจนานแล้วเออคุณตำรวจครับผมเป็นทนายความของคุณเลิกกับคุณดาวเยู่อนครับเอ๊อไม่ทราบว่าทางคุณตำรวจได้แจ้งข้อหาให้กับลู้ความของผมแล้วหรือยังครับตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะครับคุณชันเพ็นภรรยายของผู้เสียชีวิตยังอยู่ในอาการช็อกไม่พรอมให้ปากคำครับ ให้งั้นผมขออนุญ,ญาตพาลูกความผมกลับก่อนนะครับแล้วถ้าหากว่าต้องการเรียนตัวเข้ามาอีกก็โทรหาผมได้ท,ทันทีนะครับน,นี่น้ำรับทำใจให้สบายนะดาวมีทนายแล้วยังไงดาวก็ต้องไม่ติดคุกแน่นอน